ในหลวงโปรดเกล้าให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระภิกษุ ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ณ วัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายแด่พระวชิรคณาธร จรูญ ฐานธัมโม ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ แด่พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นพระวชิรคณาธร จรูญ ฐานธัมโม ท่านเจ้าคุณแจ้ ณ อุโบสถวัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระราชาคณะ พระเถรานุเถระ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการ คณะไวยาวัจกรวัดบางพลีใหญ่กลาง บุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางการแพทย์ ทหาร ตำรวจ อบต.บางพลีใหญ่ พุทธบริษัท และศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีน้อมมุทิตาสักการะเป็นจำนวนมากค่ะ ประวัติพระวชิรคณาธร จรูญ ฐานธัมโม เดิมชื่อจรูญหมอเมือง เกิดวันพุธที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2505 บิดาชื่อนายอรุณหมอเมืองถึงแก่กรรม มารดาชื่อนางปาหมอเมือง มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2518 อายุ 13 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร และวันที่ 3 มกราคม 2525 อายุ 20 ปี อุปสมบท ได้ฉายาว่าฐานธัมโม ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง สอบได้นักธรรมชั้นเอกตั้งแต่ยังเป็นสามเณร อยู่ในความอุปการะของสมภารอาจารย์เหมือน พุทธศักราช 2530 ได้สมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูสมุจรูญ พุทธศักราช 2535 ได้เลื่อนสมณศักดิ์ฐานานุกรมที่พระครูปลัดจรูญ ฐานธัมโม วันที่ 5 ธันวาคม 2550 ได้เลื่อนสมณศักดิ์ฐานานุกรมที่ พระครูปลัดรัตนวัฒน์ รองเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง รักษาการเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ปัจจุบันเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ พระราชทินนาม พระวชิรคณาธร จรูญฐานธัมโมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ